สวัสดีครับ
สวัสดีครับตามรีวิวสติ๊กเกอร์คุณคุณจีนะ
อ่าอ่าให้ให้เพื่อนดูด้วยสติกเกอร์เป็นแบบนี้ใช่ไหม เล่นสติกเกอร์แล้วสนุกตรงไหนครับ สนุกไหม
นั่นเอา
สนุกนะ อ่ะ เอาเล่นให้เพื่อนเพื่อนดูกัน อ่ะ ไหนเลือกสติกเกอร์สิ
ก็อัน
อันนี้ติดไปแล้วนะ เอาที่ยังไม่ติดดีกว่า
เอาไม่เอา
เอานี่ เอาอันไหนดี
เอาวันนี้
อ่ะเลือกเลือก
เอาเลยใจเจอ
เอารถแทรกเตอร์เหรอ
จื้อจื้อ
อันนี้มัน digger นะ
เด้อ
digger กับบูลโดเซอร์ อ่ะ อ่า ไปติดเลย หน้าไหน หน้าไหน
เร็วอันนี้เพื่อนเพื่อนดูอันนี้เพื่อนเพื่อนดูรถเรือ เพื่อนเพื่อนดูรถเรือเพื่อนเพื่อนดูรถเรือกันนะ
อยู่หน้าไหนนะ
อันนี้ด้วยนะ
Quarry
ไม่อันนี้ด้วยนะ เล่นไหมเล่นไหม
สี่
เล่นไหมเล่นไหม
เออ เล่นไม้เล่นไม้ ชวนเพื่อนๆเล่นนะ อ่ะ เจอแล้วหน้านี้ ปิดตรงไหนดี
นี่อันนี้ด้วยนะ
เออมีอันนี้ด้วยนะ อ่ะเดินปิดดิ ปิดตรงไหนดีครับ อ๋อ แปะแล้ว สวยงาม สวยงาม
เออบอก
เออ สนุกไหม
สนุกสนุกกันจัง
เออ บอกเพื่อนๆ ลองซื้อมาเล่นกันดูนะครับ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเล่น ไหม
<laughs> พูดยาวไปเหรอ ดูนะครับ
ดูนะครับ
อ่า โอเค
เจ้าจุ่มเต็มเล่นให้ดูนะคะ
เออ เออ เติมเต็มเล่นให้ดูนะครับ
อืม
อ่า อ่า เอาไหนอีก อ่ะ แกะเองไหมล่ะ
เอาอันนี้เอา
อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ให้แกะเองอ่ะ แกะเองเลย นี่ ปึ๊บอ่า
ว่า
building site building site อยู่หน้าไหนครับ
ดูดี
เออ building site ไหนดูสิ
เรากำลังลุกอันนี้เรากำลังลุกอันนี้นะ
เออ
เรากำลังลุกอันนี้นะ
อ่า อ่ะ มา
เดี๋ยว
นี่อ่ะ ได้ละ อ่ะ แปะเลย แปะตรงไหนดี นี่ โอเค ได้ อ่ะ งั้นเต็มบอกบ๊ายบายเพื่อน ขอตัวไปเล่นสติกเกอร์ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายทำมือยังไง
บาย
บ๊ายบาย
บายบา
เบาๆ
ย
ขอไปเล่นสติกเกอร์ก่อนนะครับ
ขอไปบายบายขอไปเล่นคือคนนะคะนะ
ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บทีนึง เออ โอเค ส่งหัวใจ ส่งหัวใจทำไง ปุ้ง โอ้ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ